เรียนคณะกรรมการทุกท่าน พวกเรามาจากโรงเรียนตาลชุมพิทยาคม สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดน่าน วันนี้เรามานำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์เรื่อง การศึกษาการผลิตช้อนกินได้ไร้ขยะจากข้าวเปี๋ยน ที่มาและความสำคัญ ประเทศไทยในปัจจุบันเผชิญหน้ากับปัญหาขยะพลาสติกที่ใช้แล้วทิ้ง โดยเฉพาะพลาสติกที่เกิดจากบรรจุภัณฑ์ในการรับประทานอาหาร เช่น ช้อนส้อมพลาสติก หลอดพลาสติก แก้วน้ำพลาสติก และกล่องโฟมเป็นต้น ผลิตภัณฑ์พลาสติกก่อให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมเป็นอย่างมาก ภาคเหนือของประเทศไทยประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกร โดยเฉพาะการปลูกข้าว ข้าวที่จะสามารถจัดจำหน่ายได้ต้องผ่านการคัดเลือกเฉพาะข้าวที่เต็มเมล็ดเท่านั้น ข้าวที่ไม่เต็มเมล็ดก็จะถูกคัดออก ในทางภาคเหนือเรียกข้าวชนิดนี้ว่าข้าวเปี๋ยน ไม่นิยมนำมารับประทาน แต่จะนำมาใช้เป็นอาหารในการเลี้ยงเป็ดไก่ จากการศึกษาความสำคัญดังกล่าว คณะผู้จัดทำจึงได้มีแนวคิดที่จะผลิตช้อนที่สามารถรับประทานได้หลังการใช้งาน เพื่อเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับข้าวเปี๋ยน ซึ่งผลิตภัณฑ์นี้จะสามารถช่วยลดการใช้งานพลาสติกประเภทใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้ง และยังสามารถช่วยลดปัญหาขยะพลาสติก เพื่อให้สอดคล้องกับโรดแมปการจัดการขยะพลาสติก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม เป้าหมายคือ การลดและเลิกใช้พลาสติก ด้วยการใช้วัสดุทดแทนที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม วัตถุประสงค์ของการศึกษา ข้อแรก เพื่อศึกษากระบวนการผลิตช้อน ที่สามารถรับประทานได้จากข้าวเปี๋ยน สอง เพื่อทดสอบอัตราการละลายของช้อนต่อสารละลายในอาหารแต่ละประเภท และ สาม เพื่อทดสอบความสามารถในการลดน้ำหนักของช้อน ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ หนึ่ง ทราบปริมาณสารละลายแป้งข้าวเปี๋ยนที่สามารถขึ้นรูปเป็นช้อนได้ สอง ทราบอัตราการละลายของช้อนต่อสารละลายในอาหารแต่ละประเภท สาม ทราบความสามารถในการลดน้ำหนักของช้อน และ สี่ สามารถนำข้อมูลที่ได้จากการวิจัยไปพัฒนาต่อยอดในภาคอุตสาหกรรมค่ะ
ค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นขั้นตอนและวิธีการทำ ขั้นตอนแรกนะคะจะเป็นขั้นตอนการเตรียมแป้งจากข้าว โดยที่เราจะนำข้าวที่ตกเกล็ดจากโรงสีหรือข้าวเปียกนำมาอบให้แห้ง หลังจากนั้นเราจะนำไปปั่นด้วยเครื่องปั่นอเนกประสงค์ และเมื่อเราปั่นเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำไปร่อนด้วยตะแกรงทำขนม เพื่อเราจะได้ผงแป้งที่มีเนื้อสัมผัสละเอียด และเมื่อเราได้ผงแป้งมาแล้วนะคะ เราก็จะนำผงแป้งที่ได้มาชั่งตวงน้ำหนักแป้งโดยใช้เครื่องชั่งค่ะ ขั้นตอนต่อมาจะเป็นขั้นตอนการผลิตและการขึ้นรูปช้อน โดยที่เราจะนำผงแป้งที่ได้มาผสมกับนมสด เนย และเกลือ เมื่อส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน หลังจากนั้นเราจะนำไปตัดให้เป็นรูปแบบช้ และนำไปอบที่เตาอบไฟอุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เวลาประมาณ สิบ นาทีค่ะ และนี่นะคะคือช้อนที่สามารถรับประทานได้โดยผลิตจากข้าวเปี๋ยน คณะกรรมการทุกท่านสามารถทดลองผลิตภัณฑ์ได้นะคะ
ค่ะและเมื่อพวกเราได้ช้อนมาแล้วนะคะ พวกเราก็จะทดสอบความสามารถในการขอโทษค่ะ พวกเราจะทดสอบอัตราการละลายของช้อนต่อสารละลายในอาหาร การทดสอบแรกพวกเราจะทดสอบกับอาหารประเภทของเหลว โดยจะทดสอบกับน้ำและนมสดที่อุณหภูมิแตกต่างกัน สาม ระดับค่ะ คือ สิบสาม องศา ยี่สิบเจ็ด องศาที่เป็นอุณหภูมิห้องและ ห้าสิบ องศาค่ะ จะพบว่าช้อนสามารถละลายเร็วที่สุดที่ ห้าจุดสี่ห้า นาทีเมื่อแช่ในนมสดอุณหภูมิ ห้าสิบ องศา และช้อนสามารถละลายช้าที่สุดที่ สามสิบห้า นาทีเมื่อแช่ในน้ำอุณหภูมิ ยี่สิบเจ็ด องศาค่ะ และต่อมานะคะ พวกเราจะทดสอบอัตราการละลายกับอาหารประเภทของเหลวข้น โดยจะทดสอบกับอาหาร สาม ชนิดค่ะ คือ ไอศกรีม โยเกิร์ต และโจ๊ก ปริมาณ สี่สิบ มิลลิลิตร เท่ากัน ที่อุณหภูมิแตกต่างกัน คือ ไอศกรีม อุณหภูมิ สิบสาม องศา โยเกิร์ต อุณหภูมิ ยี่สิบเจ็ด องศาที่เป็นอุณหภูมิห้อง และโจ๊ก อุณหภูมิ ห้าสิบ องศาค่ะ จะพบว่าช้อนสามารถละลายเร็วที่สุดที่ สี่จุดสี่สอง นาที เมื่อแช่ในโจ๊กอุณหภูมิ ห้าสิบ องศา และช้อนสามารถละลายช้าที่สุดที่ สามสิบห้า นาที เมื่อแช่ในไอศกรีมอุณหภูมิ สิบสาม องศาค่ะ นอกจากนี้นะคะ พวกเรายังทดสอบความสามารถในการรับน้ำหนักของช้อน โดยจะทดสอบในมวลที่ต่างกัน เริ่มจาก หนึ่ง กรัม และเพิ่มน้ำหนักขึ้นทุกๆ สิบ กรัม ยกช้อนค้างไว้ หนึ่ง นาที และวัดผลจนกว่าช้อนจะไม่สามารถรับน้ำหนักได้ค่ะ จะพบว่าช้อนสามารถรับน้ำหนักได้มากที่สุดที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ หลังจากที่พวกเราทำแล้วนะคะ การผลิตและการขึ้นรูปช้อนที่สามารถรับประทานได้หลังจากการใช้งาน โดยผลิตจากข้าวเปียกหรือปลายข้าวสาร สามารถทำได้ เนื่องจากช้อนมีความแข็งแรง เพราะแป้งจากข้าวเปียกสามารถใช้แทนแป้งอเนกประสงค์ได้ และสามารถนำไปพัฒนาต่อยอด เพื่อจำหน่ายในตลาดผู้บริโภคที่รักสุขภาพได้ในอนาคตค่ะ
ค่ะ นอกจากนี้โครงงานของพวกเรายังสอดคล้องกับ บี ซี จี Economy Model อีกด้วยค่ะ บี เศรษฐกิจชีวภาพ ใช้ประโยชน์จากทรัพยากรชีวภาพ เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มค่ะ
ซี เศรษฐกิจหมุนเวียนใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าค่ะ
จี เศรษฐกิจสีเขียวใช้เทคโนโลยีการผลิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ
ค่ะ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ คณะกรรมการท่านใดมีคำถาม เชิญสอบถามได้เลยค่ะ
กินแล้ว
ฮัลโหลอ่ะโอเคนะครับ คือเป็น concept ที่ ที่ดีนะครับ แต่ว่าเราคือคือ อาจารย์อยากจะให้มุมมองเรื่อง เวลาเราไป ใช้ช้อนเราเนี่ยดูดูลักษณะของผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ย เราควรที่จะไปมุ่งเน้นทำอันใดอันหนึ่งให้มันเกิดประโยชน์ที่สุดสำหรับสำหรับรูปแบบของเรา อย่างเช่นอาจจะไปตักไอติม แล้วเราก็ไป relate กันกับ เราก็ไปเปรียบเทียบกันกับไอ ช้อนไอติมที่เขาซื้อเนี่ยว่าในตลาดเนี่ยเขาซื้อสมมุติว่าซื้อร้อยช้อนเนี่ยอยู่ประมาณยี่สิบบาท แต่เราทำมาแล้วเนี่ยราคาของเราอยู่เท่านี้ มันดีกว่ามันอาจจะแพงกว่าก็ได้ แต่ในแพงแพงกว่าเนี่ยเรามีมุมในเรื่องของ บี ซี จี เราเรามีในเรื่องของการกำจัดสิ่ง อ่าสิ่งที่เป็น waste เราเราลดพลาสติก มุมเนี้ยไม่ค่อยมีใครคิด โดยส่วนใหญ่เราจะไปไปมองกันในเรื่องของเงินอย่างเดียว อาจารย์ถามว่า วันเนี้ยจากที่เราทำเนี่ยจากที่เราทำช้อนเนี่ย เราคิดว่า มันไปใช้ประโยชน์ คนเนี่ยจะใช้ประโยชน์เนี่ยเขาจะไปใช้อะไรมากที่สุด ช้อนของเราเนี่ย
ก็ช้อนของพวกเราเนี่ยเหมาะกับอาหารที่มีอุณหภูมิไม่สูงมากค่ะ อาจจะใช้ตักโยเกิร์ตหรือไอศกรีมได้ค่ะ แต่พวกอาหารที่มีอุณหภูมิสูงเนี่ยก็ช้อนก็จะละลายเร็วค่ะ
อืมนะครับ แล้วคราวนี้เนี่ยไอ้ต้นทุนเนี่ยหนึ่งอันเนี่ย เพราะเมื่อกี้เนี่ยอาจารย์เห็นว่าเราเราใส่ทั้งนมใส่ทั้งเนยใส่ทั้งอะไรเข้าไปด้วยอ่ะ ใช่ไหมโอเคอยากให้มันอร่อยเข้าใจแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้ามันเป็นช้อนอย่างเดียวมันเป็นช้อนไหมเอ้ยไม่ใช่เฉพาะข้าวเปี๋ยนอย่างเดียวเนี่ยมันเป็นมันเป็นช้อนได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
อ๋อเพราะว่ามันก็เลยต้องมีอย่างอื่นเพื่อที่จะให้มันขึ้นรูปใช่ไหม อ่ามันมันต้องมันต้องมีองค์ประกอบของมันถูกต้องไหมครับ แต่ว่าองค์ประกอบตัวนี้แหละมันทำให้ cost ของเราขึ้น ใช่ไหมและไอ้ไอ้แพ็กเกจเนี่ย เราทำมาเนี่ย เราเราคิด cost ไหม
คิดค่ะ
ไอ้ไอ้แพ็กเกจเนี่ยเราเราทำเองใช่ไหมครับ เนี่ยไอ้ไอ้ถุงถุงที่เราใส่เนี่ย เราทำเองใช่ไหม เออมันเป็นมันเป็น ทำไมเราไม่ทำเป็นอันเดียวอันใหญ่ๆแล้วก็ให้เราหยิบเอา เหมือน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 เราไปขายไอติมเห็นไหมเวลาที่เขาเขาขายช้อนในในกรุ๊ปช้อน อาจารย์ถามว่าเนี่ย กี่บาททำทำแพ็กเกจเนี่ยกี่บาท
ค่ะในหนึ่งรอบการผลิตเราจะสามารถผลิตได้ สองร้อย ชิ้นนะคะ ต่อข้าว หนึ่ง กิโลกรัม โดยปกติข้าวเปี๋ยนจะไม่มีราคาในการซื้อขาย แต่ว่าถ้าเราต้องการอยากจะซื้อเราก็จะไปสำรวจราคาในชุมชนของตัวเองค่ะ จะพบว่าข้าว หนึ่ง กิโลกรัมจะตกอยู่ที่ราคาประมาณ แปด บาทค่ะ และนอกจากนี้ยังมีค่าส่วนผสมอื่นๆอีกนะคะ ต้นทุนสุทธิต่อชิ้นอยู่ที่ ศูนย์จุดสองสาม บาทค่ะ ซึ่งราคาใกล้เคียงกับช้อนพลาสติกที่มีราคา ศูนย์จุดหนึ่ง บาทค่ะ
อืมช้อนช้อนพลาสติกช้อนพลาสติกอันไหนอันเล็กอันใหญ่ ที่เราที่เราเอาไปเทียบ
อันเล็กค่ะ
อันเล็กใช่ไหม นะครับเนี่ยคือสิ่งที่เราต้องเอามา เอามาแบบว่านำเสนอให้ให้ให้ทุกคนเห็นว่าเฮ้ยถึงเราจะใช้ส่วนประกอบอะไรก็ช่าง คอสของเรามันถูก เพราะว่าเรามีอุปกรณ์ของเราอยู่แล้วเรามีข้าวของเราอยู่แล้ว แล้วก็อย่างที่สองก็คือเขาไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นเนี่ยมันมันมีประโยชน์น้อยกว่านั้น นะครับและไอ้ที่ทำออกมาเนี่ยมันเกิดประโยชน์ในการที่เราเอาไปใช้ได้แต่จริงๆเนี่ยพอเราเอาไปเอาไปใช้เนี่ยเหมือนเหมือน คือคือมันโอเคนะกับกับไอ้ไอ้การใส่แบบเนี้ยหนึ่งอันเนี่ยทุกอันเนี่ยแต่อาจารย์ต้องการว่าเอ้ยถ้ามันไปเปรียบเทียบกับคอสที่เราไปกินโยเกิร์ตเอาก็ได้อะไปกินโยเกิร์ตเนี่ยร้านก็จะให้ช้อนโยเกิร์ตคู่กันมาเลยถูกไหมครับ ถ้ามันเปลี่ยนเป็นอันเนี้ย โดย cost ที่มัน ไม่ได้แพงกว่า แล้วเราไปมองในเรื่องของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ นะครับในเรื่องของการทิ้งขยะพลาสติก ก็ดี ไอ้มุมเนี้ยก็ได้แต่อีกอย่างหนึ่งก็คือความแข็งแรง เออความแข็งแรงที่ที่เอามาเนี่ยมันก็ ช้อนพลาสติกหักไหมหักเหมือนกันนะแต่ว่าของเราเนี่ย ที่อาจารย์ที่อาจารย์กมลพรกินไปเนี่ยเพราะมันหักครับไม่ใช่ <laughs> มันหักก็เลยเอามากินนะครับแต่ก็อร่อยดีนะครับแต่ว่าแต่ว่าเนี่ยก็กังวลเรื่องนั้นนะครับเรื่องของคอสโอเคครับ
ผมผมมีมุมมองเหมือนอาจารย์ต่อล่างเนาะว่าจริงๆในตัวประสานนะพวกเราอาจจะมองมองตัวที่ใช้ง่ายอย่างแป้งแป้งปีก เนาะ แป้งมันอะ เนาะ แล้วก็อาจจะต้องดูนิดนึงเพราะว่าตัวนี้มันเป็น ผมไม่แน่ใจตัวประสานที่ใช้พวกเนยหรืออะไรพวกนี้มันมันมันจะเก็บแล้วมันจะเหม็นหืนไหม นั่นเองเนาะ เออหรือรูปรูปทรงอาจจะใช้แบบเขาเรียกอะไรไม่ต้องขึ้นแบบช้อนแบบนี้ก็ได้แบบแบนๆน่ะถ้าใช้เพื่อโยเกิร์ตหรือไอศครีมอย่างเงี้ยเนาะระบุเจาะจงลงไปอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ใช้ตัวประสานที่ที่ที่มันสามารถคือพอดีมันมันมันเป็นเรื่องของสิ่งที่มันจะต้องเข้าปากเนาะเราอาจจะต้องดูพวกนี้เรื่องของเชื้ออะไรพวกนี้ด้วยนะครับอาจจะต้องดูตัวนี้เป็นเป็นตัวประกอบเนาะ แต่ผมผมเห็นด้วยเนาะจริงๆแล้วทำอย่างที่อาจารย์ต่อลาภว่ามันเป็นตัวมูลค่าตัวหนึ่งหรือว่าไม่นั้นทำเขาเรียกอะไรใช้สำหรับชุมชนเนาะให้มันเกิดมูลค่าเกิดขึ้นอย่างเงี้ยเนาะคนแก่นั่งทำได้หรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทำให้มันมีความแข็งแรงขึ้นมาอีกนิดนึงนะอายุการใช้งานมันอาจจะสั้นก็ได้นะจริงๆแล้วเพราะเราเราเราใช้แล้วเราควบคุมเรื่องของการผลิตให้ให้มันอยู่ในสักสามเดือนหกเดือนเนี้ยผมว่ามันก็โอเคนะแล้วก็เป็นเป็นเขาเรียกอะไรที่โรงเรียนอาจจะขายเนาะพวกไอศครีมขายโยเกิร์ตแล้วแถมตัวนี้ไปอย่างเงี้ยอ่ากลายเป็นเอกลักษณ์ของโรงเรียนไปก็ได้เนี่ยผมว่าน่าสนใจมากนะครับให้มุมมองลองไปปรับดูโดยใช้ตัวประสานที่มันเป็นธรรมชาติแล้วก็ทำให้มันแข็งแรงขึ้นอาจจะเป็นอีกรูปแบบนึงเพราะว่าถ้าถ้ารูปแบบแบบนี้ดูแล้วมันมันน่าจะมีหมี่อยู่นิดนึงเนาะเนี่ยมันกรอบแล้วมันมันหักได้นะครับเนาะแล้วก็พอดีเราเราต้องทานด้วยเนาะเออฉะนั้นดูเรื่องของว่าผมไม่แน่ใจเนี่ยอาจจะด้วยระยะเวลาที่ยังยังยังไม่นานพอหรือเปล่าเนาะเออเพราะเราเราใช้คำว่าเนี่ย sustainable นะเนาะไม่แน่ใจว่ามัน sustainable จริงหรือเปล่ากินเข้าไปท้องเสียขึ้นมาอะไรเงี้ยต้องต้องระวังนิดหนึ่งถ้ามันเป็นเรื่องเรื่องที่มันเข้าสู่ปากอะไรเงี้ยนะครับอันนี้ฝากไว้ครับ
ท่านอื่นมีอะไร ใครกมลพร
พอทานไปแล้วเป็นไงบ้างคะ
เอออร่อยไหม
พอดีว่าลองใช้แล้วนะคะ ทานแล้วเมื่อกี้พอดีแกะแล้วมันหักที่ปลายมันอาจารย์ก็เลยชิมดูว่ามันก็ได้กลิ่นข้าวนิดๆนะคะเนาะจริงๆอาจารย์ก็ชื่นชมแหละถือว่าเป็นไอเดียดีเนาะเราอยู่มอต้นเองนะคะเนาะเราทำทำโปรเจกต์หรือว่ามีไอเดียในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะคะ เรื่อง บี ซี จี มาเข้ามานะคะ แต่ก็เหมือนเห็นพ้องกับอาจารย์ต่อลาภกับอาจารย์ อนุวัฒน์นะคะว่าอาจจะมีการปรับส่วนผสมนิดนึงเพราะเมื่อกี้มันมันเปาะง่ายนะคะเนาะหรือว่าขึ้นรูปแบบไหนก็ได้ที่อีกอันนึงเมื่อกี้อาจารย์ลองใช้ตักขนมเนี่ยค่ะมันหนาไปนิดนึง ใช่ไหมมันมันออกหนาแล้วทีนี้เวลามันตักมันมันยากแต่ทีนี้เวลาขึ้นรูปถ้ามันบางมากมันก็แตกก็เข้าใจอยู่แต่จะต้องหาวิธี ไอ้ที่เหมาะสมมากขึ้นนะคะอันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นละอาจารย์คิดว่าพวกหนูคงทำต่ออยู่ใช่ไหมคะเนาะวันนี้ถือถือว่ามามาได้ดีแล้วค่ะก็เหลือ คำนวณต้นทุนอะไรที่ยังไม่มีในเล่มรายงานเนาะที่อาจารย์อ่านเบื้องต้นตรงนั้นนะคะแล้วก็รูปแบบจริงๆก็ ก็ก็ดีนะคะแต่อาจจะมีความหนานั่นแหละมันมันเหมือนขนมกินเข้าไปอาจจะมีกลิ่นข้าวออกจาก ข้าวอะไรอะ <laughs> ที่ที่ทานนะมันก็มันก็มีมีได้รสชาติอยู่นะคะถ้ากินกับโยเกิร์ตเออถ้าตักโยเกิร์ตก็ก็น่าจะได้ถ้าถ้าเป็นอันเหลวๆหน่อยแต่ถ้า ไอติมนี่ถ้าแข็งๆหน่อยถ้าจะหัก น่าจะจิ้มลงยังไม่ได้นะคะเนาะอันนี้นิดนึงนะคะจันแดวมีอะไรไหมคะ ให้กำลังใจเด็กๆก็ได้
ก็ขอชื่นชมเหมือนกันนะคะ แล้วก็อาจจะเน้นเฉพาะลงไปเลยก็ได้นะคะ ว่าจะต้องเป็น เป็นช้อนสำหรับผลิตภัณฑ์แบบไหนนะคะเราก็จะได้ทดสอบเรื่องของความเอ่ออันนี้อาจจะมีเรื่องของทดสอบน้ำหนักใช่ไหมคะแต่ว่าเรื่องของการใช้งานในเรื่องของการ แรงที่มันกดลงไปอะไรเงี้ยนะคะก็จะได้แบบเฉพาะลงไปมากขึ้นนะคะแต่นี้ก็ก็ดีแล้วค่ะสำหรับเอ่อสำหรับระดับมัธยมศึกษาตอนต้นนะคะ
จริงๆทำเป็นถ้ามันเป็นรูได้ทำเป็นหลอดนะ เออหลอดหลอดแบบ
หลอดชง
หลอดแบบเออหลอดชงอ่ะ
ชงกาแฟ
เหมือนเหมือนเหมือนเราเราเวลาเราไปกินอเมซอนอ่ะ มันจะมีหลอดที่เขาทิ้งอ่ะมันเป็นพลาสติกอ่ะ
โอ้
อันนั้นเราชงแล้วหายไปเลยอย่างเงี้ยก็ได้เอออย่างเงี้ย นะครับ
แป้งแป้งสด
ถ้าเป็นหลอดเนี่ยอันนี้มันละลายน้ำไหมคะ ละลายน้ำไหมถ้าถ้าถ้าเอาไปดูดดูดน้ำดูดกาแฟอย่างเงี้ยเราเราลองลองหรือยังคะ
จากอัตราการละลายนะคะ ถ้าเป็นช้อนเนี่ยก็อยู่ในน้ำได้นานที่สุด สามสิบห้า นาทีในน้ำอุณหภูมิ ยี่สิบเจ็ด องศาค่ะ
โอเค ต้องดูดให้ไวสำหรับหลอด
ก็ดูดให้ไว ก่อนที่มันจะละลาย
ถ้าหลอดมันละลาย
ไปชงอ่ะไปชง
ก็
ชงแล้วหายไปเลยโอเค
ก็โอเคค่ะเพราะว่า
ไปไป
ก็เป็นผลิตภัณฑ์หนึ่งเนาะนะคะสำหรับ
ได้อยู่
ภูมิปัญญานะคะก็สามารถเอาไปต่อยอดได้อยู่นะคะ
เริ่มต้น
ก็ขอบคุณมากค่ะน่ารักดีนะคะก็ชื่นชมสำหรับผลิตภัณฑ์นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ